ช่วงบ่ายใครไม่ได้คิวเรียงค่ะ
เพราะหนูว่าไม่งั้นเดี๋ยว
ไหนคะไหนยังไม่ได้คิวดี
แล้วพอคิวเต็มแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วบ่ายโมงมานะ
คิวที่หนึ่งว่าเขามากี่
บ่ายโมงครับ
ตีห้าตีหกประมาณนั้นน่ะใช่ค่ะ
บ่ายโมงนะบ่ายโมงตรงได้คิว หมดแล้วทำไมเอาคนสุดท้ายค่ะหมดแล้วนะคะช่วงบ่ายโมง
ค่ะอันนี้
ชื่อจดจดเขียนแล้วยัง
แจกคิวให้ไปแล้วตามชื่อ
เต็มแล้วนะคะวันนี้
คิดว่าจะมีคนมาหยิบคิวเผื่อเพื่อนไหม
ทำไมนะพูดใหม่ดิ
แน่นอน แล้วพอ
ตรงนู้นตรงนู้นเด็กไปดูรายชื่อให้พ่อ แล้วก็ให้พ่อเขียนชื่อหรือเธอเขียนชื่อเธอก็ได้
ผู้ใหญ่เขาจะถ่าย
เคยขึ้นมีฐานข้อมูลแล้วใช่ไหมคะถ้ามาปรับที่นี่ปรับที่นี่ได้แต่ขอเอกสารตัวจริงอย่างเช่นโฉนดตัวจริงค่ะ โอเค
ใครที่หนูขอหนูขอเพื่อความรวดเร็วจะได้แยกถูกว่าคนที่เข้ามาคิวที่หนึ่งอ่ะฐานข้อมูลเขาอยู่ปีไหนแล้วอ่ะ ได้เลยใครอาสาบ้างหนูขออาสาคนหรือสองคนค่ะเพราะปกติร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบคิวมีเจ้าหน้าที่สามถึงสี่คน ยังเสร็จสี่โมงครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนต่างมาออ แล้วชี้แจงนิดนึง ถ้าฐานข้อมูลในปีหกสองแล้ว คุณไม่ต้องกับเอ่อตัวเว็บตัวเนี้ยถ้าคนที่ตรวจเช็คแล้วขึ้นว่า นายกนายก็จะถูกดึงชุด ถูกดึงชุดไปส่งรอเขาตรวจสอบว่า คุณมีเกณฑ์การใช้ซ้ำซ้อนหรือถึงวันที่ เอ่อถึงปีพศห้าเก้า หกหนึ่งกลุ่มที่สอง ท่านจะต้องปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปีปัจจุบันปีหกสองไม่ได้ทำนาปีหกสามตัวนี้ยังไม่ถึงหน้านาเลยแต่จะมาแจ้งอันนี้ก็ไม่ได้นะ หรือว่าโอเค ถึงห้าสิบนะ คิวหนึ่งถึงห้าสิบฟังหนูนะคะคิวหนึ่งถึงห้าสิบเช้านะห่างๆอย่ารุมอย่ารุมพี่เขานะคะ ร้อยมาหาคุณน้าที่ใส่หมวกคนนี้
อ๋อครับ
ข้างหน้าเลยค่ะ